เทมเป้ผัดหอมใหญ่เมนูง่ายๆที่ทำกินเองได้ที่บ้านนะคะ วันนี้นะคะพี่ลักษณ์จะมาผัดเทมเป้กับหอมใหญ่นะคะ เทมเป้นี้พี่ลักษณ์ซื้อมาแล้วก็มาบ่มเองนะคะ อันนี้พี่ลักษณ์ซื้อมาไม่ได้บ่มแล้วเก็บใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็มาบ่มทีหลังนะคะ สภาพยังดีมากเลยค่ะ นี่นะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเทมเป้ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ นี่หั่นของพี่เล็กพี่ลักษณ์จะหั่นแบบเล็กๆนะคะ อยากจะให้น้ำซอสเนี่ยเข้าไปในเทมเป้จะได้อร่อยนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสูตรวัตถุดิบแล้วก็น้ำซอสเนี่ยพี่ลักษณ์จะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ แต่รสชาตินะคะ เพื่อนๆสามารถปรับแต่งนะคะ เพิ่มเติมได้เลยค่ะ ของพี่ลักษณ์จะออกเค็มนิดๆหวานนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ รสชาติจะไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ เมนูสุขภาพนะคะ เพื่อนๆสามารถมาติดตามที่ช่องพี่ลักษณ์ได้เลยนะคะ พี่ลักษณ์จะทำ playlist ไว้ให้นะคะ มีหลายเมนูเลยค่ะ ถ้าใครชอบเมนูเต้าหู้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดชมเมนูเต้าหู้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลักษณ์ด้วยนะคะ ใครชอบเมนูสุขภาพ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ